อันนี้คือหมอนพระร่วงถูกไหมครับ
ค่ะ หมอนพระร่วงค่ะ
อ่าแล้วก็ดินแดนแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงในการปลูก
ค่ะ หมอนพระร่วงนี่ก็คือ เอ่อ ทุเรียนน่ะเรามาจากสายพันธุ์หมอนทองนะคะ แล้วก็มาปลูกทาบกับต้นพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ ของบ้านตึกนี่นะคะ ค่ะ แล้วก็พอได้ผลผลิตออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเนื้อแห้ง เนียนละเอียด รสชาติหวานมันค่ะ
แล้วไส้ไม่ซึม
ก็ ไส้ไม่ซึมค่ะ ค่ะ เราก็เลยประกวดการตั้งชื่อแล้วได้ชื่อมาเป็นหมอนพระร่วง คำว่าหมอนพระร่วงก็คือว่า นอกจากทุเรียนแล้วนะคะ ถ้าตามประวัติศาสตร์เนี่ย ก็เป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วดินแดนแห่งเมืองด้งเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยถูกไหมครับ
ค่ะ
เลยจึงมีตำนานขึ้นมาว่าอ่าถ้าจะทานหมอนทองธรรมดาผมว่าไม่น่าสนใจแต่ถ้าอยากจะทานหมอนมีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ปลูกในดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์จะต้องมาที่ตำบลบ้านตึก
ค่ะ ค่ะ
อำเภอศรีสัตว์จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
และถ้าเกิดสนใจสามารถติดต่อกับคุณ
ชุติมานะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าสาม สามศูนย์สามเจ็ด ค่ะ ไร่สานฝันนะคะ
และเห็นว่าจะจัดบุฟเฟ่ต์อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ จัดบุฟเฟ่วันที่ เก้า กรกฎานะคะ ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม รับจำนวนจำกัดค่ะ วันละ สามร้อย ท่าน รอบละ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะรอบ
แล้ว
เก้าโมงถึง สิบโมง เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ รอบ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมง คือรอบละ สองชั่วโมง แล้วก็เริ่มรอบสองก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงบ่ายโมงครึ่ง รอบสามก็จะเป็นบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ สะดวกรอบไหนก็จองได้มา มาได้เลยนะคะ
การผิดการความผิดพลาดใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยว่าผมในกอในขอ
ค่ะ
จะเข้าไปชิมทุเรียนแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วโหปลูกในเชิงเขาที่นี่กลิ่นโอโซนเอยอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา
ดียิ่ง ใช่และยิ่งยามเช้านี่นะมันเป็นอะไรที่มันฟิลมาก
ค่ะ มี ถ้าช่วงหนาวๆนะคะ มีหมอกลงด้วยค่ะ
ใช่
อากาศสดชื่นมากค่ะ
และที่นี่เรียกว่าเปลือกบาง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไส้แกนกลางไม่เหนียว
ค่ะ
ไม่ห่วงไส้
ค่ะ
เพราะเจ้าของใส่ใจเรื่องการปลูกทุเรียน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรานะเราก็ผ่าน ส่วนเราผ่าน จี เอ็ม พี นะคะจี
อืม
เอ พี นี่ก็คือเป็นการรับรองว่าการผลิตอาหารแบบปลอดภัยนะค่ะ
มันเป็นอะไรที่โหสุดยอดนะตอนนี้สวนเธอพัฒนาไปได้เยอะเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อเอาหลากหลายจองนะ
อ่า
ทำป้ายชื่อติดไว้เลย
โกเขาก็ยังบอกก็เลยยังไม่ยัง
อ่า ถ้าจองจะยากจะวุ่นวายกันหน่อยละ
เพราะว่าจองลูกนี้เอาตัดลูกนี้เลยตัดก็เลยยังไงมันโก
อ่า มันจะยุ่งยากไง มัน คุณยากนู่นนะผมบ่นนี่เลย
ไม่เยอะหรอกเราก็ไม่ไม่ได้ไว้หรือไม่ไว้มันติดเอง
มันสุกหรือยังยัง
ยังไม่สุกยังไม่นั่น
ต้องดูระยะเวลา หมอนพระร่วงนะครับนี่เลยโอ้โหอร่อยอร่อยนะครับ
ได้
<laughs>
ถ้าไม่ได้เราก็จะ มีลงข้างหน้าให้ก่อนแต่ว่ามันมันไม่สะดวก
สูตรนี้
มันอร่อยจริง
นะฮะ มีหนึ่งเดียวที่นี่ครับ ไร่สานฝัน แม่นบอ โอ้โห โกพูดไม่ได้แล้วครับเพราะทั้งสองมือเลย โกดำนะครับนะฮะจากนครสวรรค์ AEC TV ออนไลน์
วันนี้สวนเลยนะครับอร่อยอร่อยจริง อืมไส้มันไม่ไม่ซึมจริง ใช่ยัง
มา เนี่ยแค่ผมกินหมอนพระร่วงนี่นะครับนะตากล้องที่กำลังถ่ายนะกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกได้ยินเลยครับ นะฮะ โอ้โห
โอ้ย
ไม่ใช่ธรรมดา
จริงๆเจ้าของสวนไม่ค่อยกินนะวันนี้อยากกินกับเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยว
มานั่งรอแล้วยะเอาแล้วเฮ้ยคุณพายไงเนี่ยลูกพี่คุณดูนี่เนี่ยแกะไม่ได้เนี่ย
มัน
เอาอันนี้
มันมันต้องกินอย่างนี้แล้ว
ระวังจะร่วง
เออเอากินไปเลย เออใครกินกันเลยเอาเอาอย่างเงี้ยเอาสิเอาปากกัดเลย
ไม่ก็บอกให้กินแบบธรรมชาติ กินแบบธรรมชาติเลยธรรมชาติตรงนี้โถธรรมชาตินะ
เออนั่นเนี่ย เอา เออ
เดี๋ยวไปตัดต่อ
อร่อยจริง
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะครับ นะหมอนพระร่วงไม่ใช่หากินได้ทั่วไปนะครับ ถ้าอยากจะกินหมอนพระร่วงต้องมาที่นี่ครับไร่สานฝันครับ ที่บ้านอะไรครับ
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
อำ ตำบล
บันตึก
ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ
เอาเอาเอาแคบกว่านั้นอีกบ้านอะไร
บ้าน
บ้านตึก
ตึก
บ้านตึก ตำบลแล้วก็หมู่บ้านด้วย
ตำบล ตำบล
ตำบลบ้านตึก
บ้านตึกเหมือนกันเออหมู่บ้าน
ตำบลบ้านตึก
ตำบลบ้านตึก
ตึกตำบลบ้านตึก
เอ๊ะใครจะถามได้ไหมเถียงกำลังอร่อย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนี่ต้องไร่สานฝันนี่ นะถึงจะได้ของชัวร์ๆครับ
อืม